โอ้โหเต็มปากครับ เต็มปากครับเต็มปาก โอ้ยโคตรยักษ์เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้ลุงขวัญอินดี้วิถีพอเพียง จะพามาตกปลาครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เดี๋ยวเราเอากระดี่จัดเต็มมาลองดีกว่าครับ เพราะว่าหมายนี้นี่ใช้เหยื่อยางบ่อยละ ปลาเริ่มเข็ดแล้วครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็10 โมงกว่าแล้วครับ แดดเริ่มร้อน ปลาน่าจะเริ่มลงใต้น้ำไปครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่าจะได้สักตัวสองตัวหรือเปล่าครับ หากับข้าวกันครับ เดี๋ยวเราก็จะตีตรงขอบบ่อนี้แล้วครับ ครับตีไปแล้วก็พอสักแป๊บหนึ่งครับ ให้ ตัวเหยื่อตกถึงดินก่อนครับดูสายครับ ถ้าสายมันไม่วิ่งก็แสดงว่าเหยื่อถึงดินแล้วครับ เราก็ค่อยๆเยอะเข้ามาช้าๆช้าๆครับ ถ้าปลากินมันจะรู้สึกได้เลยครับมันจะกระตุกแล้วก็วัดสวนเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หมายตรงนี้สวยทำเลสวย เดี๋ยวได้เรื่องแน่นอนครับ ลองดู ลมค่อนข้างแรงด้วยนะครับวันนี้กระดี่จัดเต็มนี่น่าจะดีสุดแล้ว เวลาเราตีไปนี่มันจะได้สวนกับลมได้ครับ จะเป็นเหยื่อยางเนี่ยอยู่ตามลมครับ เหยื่อถึงใต้ดินก็ถึงหน้าดินแล้วก็กอกลับช้าๆครับ นะครับใจเย็นๆ เดี๋ยวเราลองตีไม้ครับตีย้ำไปที่จุดเดิมนี่แหละครับ ถ้ามีตัวนี่กินแน่นอนครับไม่ต้องห่วง นะครับ ขออย่างเดียวใจเย็น อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วตัวแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ
โอ้ย มาแล้วยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ โอ้ยเต็มปากครับ เต็มปากครับเต็มปาก โอ้ยโคตรยักษ์เลยครับ ขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย พ่อคุณแม่ปลาช่อนครับ เต็ม เต็มปากเต็มปาก นี่ครับโอ้ย ใหญ่โคตร กระดี่จัดเต็มครับ ดูครับโอ้ย ใหญ่มาก ดู นี่โทฟี่เลยครับ มาก เกินตะลึกเลย ครับ กระดี่อยู่ข้างในนู่น เข้าไปเกือบถุงพุงเลยครับ เข้าไปเกือบถึงกระเพาะเลยครับ กลืนเข้าไปลึกมาก
ตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่ที่สุดแล้วครับ ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยได้ปลาช่อนมานะครับ ตกปลามาตั้งแต่เดือนกันยายนผ่านมานะครับ 6-7 เดือน วันนี้ถือว่าสุดๆแล้วครับ ดูครับ กระดี่นี่กลืนเข้าไปลึกมากเลยครับ ลึกจริงๆครับ ตั้งแต่บวบเดียวเข้าแบบถึงนู่นเลยแล้วครับ
ไม่มีครีมมาด้วยครับ
การจะปลดปลาแบบนี้นี่ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคน เพราะว่ากระดี่จัดเต็มนี่เบ็ดมันเป็น3เงี้ยงครับ3ทางนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้มือจับหรือว่าจะใดๆก็ตามแต่ครับ ต้องระวังให้มากๆ เพราะถ้าเกิดปลามันสะบัดมันดิ้นนี่ เบ็ดจะปักมือเราได้เลยนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่ได้ครับ อยู่ลึกเกินครับ คงต้องตัดแล้วครับงานนี้ เพราะว่าลึกมาก เดี๋ยวเราไปตัดแล้วก็เปลี่ยนใส่กระชัง ยังไงดี จะยังไงดี สุดท้ายแล้วคงจะต้องตัดสายแล้วครับ เพราะว่ากลืนเข้าไปลึกมากเลยครับ ตัดสายกลับบ้านดีกว่าครับ ไม่ได้เอาครีมมาด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยครับลุงขวัญอินดี้วิถีพอเพียงครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ